เปิดอาหารมื้อแรกเบนซ์เรซซิ่งนั่งกินกับแพทณปภาและน้องเรซซิ่ง จากกรณีที่คุณแม่สุดแซ่บแพทณปภาเสิร์ฟโมเมนต์ดีต่อใจด้วยการโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้า 3 คนพ่อแม่ลูกครั้งแรก หลังเจ้าตัวพาลูกชายน้องเรซซิ่งไปรอรับอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งได้รับอิสรภาพเมื่อช่วงค่ำวานนี้ 24 ตุลาคม 2566 ที่บ้านของฝ่ายชาย โดยนับหลานสาวของแพทได้เดินทางไปรอรับเบนซ์กับแพทและน้องเรซซิ่งก็ได้แชร์คลิปดีต่อใจเผยโมเมนต์ที่เบนซ์แพทและน้องเรซซิ่งนั่งทานลูกชิ้นทอดเมนูง่ายๆซึ่งเป็นมื้อแรกที่ 3 คนรับประทานด้วยกันในรอบหลายปีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวและระบุแคปชั่นกำกับเอาไว้ว่าน้ำตาฉันไหลแบบบอกไม่ถูกโดยในคลิปเบนซ์และน้องเรซซิ่งต่างก็มีสีหน้าสดใสและความรู้สึกดีใจที่ได้เจอหน้ากันอีกครั้งแม้จะมีอาการเขินๆอยู่บ้างแต่น้องเรซซิ่งก็พูดคุยกับคุณพ่อที่นั่งดูลูกชายตัวเองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ